จากวิดีโอที่แล้วที่เราได้ทำการติดตั้งตัว 4G Module ใน IRIV SmartHub CM5 และใช้อินเทอร์เน็ตผ่านเครือข่ายมือถือได้แล้ว ในวิดีโอนี้เราจะมาทำการให้ตัว IRIV SmartHub CM5 นี้ทำการแชร์ Hotspot กันนะครับ หากเพื่อนๆได้เปิดเครื่องใช้งานใหม่ แล้วใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ ให้ทำการรันคำสั่งจ่ายไฟให้กับตัว 4G Module อีกครั้ง แล้วก็รันคำสั่งสำหรับขอ IP ด้วยครับ เท่านี้ก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ตามปกติแล้วครับ ให้ทำการอัปเดตและใช้คำสั่งติดตั้งโปรแกรมที่จำเป็นสำหรับการแชร์อินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi ใช้คำสั่งห้าม Network Manager จัดการ WLAN 0 ใส่เนื้อหาเพิ่มตามนี้เลยครับ จากนั้น Ctrl O กด Enter และ Ctrl X ออกมาครับ ใช้คำสั่ง Restart Network Manager ต่อมาตั้งค่า Static IP ให้กับ WLAN 0 เพิ่มข้อความตามนี้ครับ จากนั้น Ctrl O กด Enter และ Ctrl X ออกมาครับ ตั้งค่า Host APD ให้เป็น Wi-Fi เพิ่มข้อความตามนี้ครับ โดยจะมีส่วน SSID และ Password 1-8 สามารถแก้ตามต้องการได้เลยครับ Ctrl O กด Enter และ Ctrl X ออกมาครับ ทำการผูก config กับ Host APD เลื่อนลงมาลบ sharp ออกและใส่ข้อความตามนี้เลยครับ Ctrl O กด Enter และ Ctrl X ออกมาครับ ใช้คำสั่งสำรองข้อมูลเดิม จากนั้นสร้างใหม่ ใส่ข้อความตามนี้ครับ กด Ctrl O กด Enter และกด Ctrl X ออกมาครับ ต่อมาเปิดการแชร์เน็ต NAS จาก USB 0 ไป WLAN 0 เปิด IP Forwarding แก้ตรงส่วนนี้ให้ทำการลบ sharp ออกครับ Ctrl O กด Enter และ Ctrl X ออกมาครับ จากนั้นใช้คำสั่งให้มีผลทันที ต่อมารันคำสั่งตั้งค่า IP table ใช้แทนที่ USB 0 หรือ Interface ของ 4G ใช้คำสั่ง save กด IP table ถาวร ทำการเปิดการใช้บริการทั้งหมด เปิดการใช้งานอุปกรณ์ Wi-Fi และกำหนด IP address ให้ เพื่อเตรียมการใช้งาน Wi-Fi Hotspot จะเห็นว่าตอนนี้ Wi-Fi ถูกปิดด้วยฮาร์ดแวร์ เช่น ปิดด้วยปุ่มหรือซอฟต์แวร์บล็อก รันคำสั่งเพื่อเช็คจะเห็นว่ามีสถานะ Yes อยู่ ให้ใช้คำสั่งปิดให้หมดครับ จากนั้นเปิดใช้งาน Wi-Fi อีกรอบ แล้วก็เช็คอีกครั้งครับ เสร็จแล้วลองเชื่อมต่อ Hotspot ผ่านมือถือตามชื่อที่เราตั้งไว้เลยครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเชื่อมอินเทอร์เน็ตให้กับตัวกล้อง IP Camera ของเราผ่านตัวแอปของตัวกล้องได้แล้วครับ